สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ วันนี้ก็มาตามแนวทางหวยไทยรัฐบาลไทยนะครับ ประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ ประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับ สูตรนะครับจะเป็นสูตรที่2นะครับสำหรับแนวทางหวยไทยนะครับ สูตรทั้งหมดของผมก็จะมีอยู่ 3 สูตรและสูตรลับ1อีก 1 สูตรนะครับสำหรับหวยไทยนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เคยเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้ว สูตรนี้จะเป็นสูตร 2 ตัวบนล่างนะครับ สูตร 2 ตัวบนล่างนะครับ มาดูสูตรกันครับ สูตรนี้ผมได้เด่น 9 2 นะครับ เด่น 9 2 9 2 ฝั่งนี้จะเป็น 95 นะครับ 95 ผมลองคำนวณ 2 สูตรนะครับ จะเป็นอยู่ในสูตรในกลุ่มสูตร 2 กลุ่มสูตรที่ 2 ของผมนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับผมจะได้เด่น 9 เหมือนกันนะครับ 9 และ 5 ตัวนี้เป็น 2 นะครับ จะมี 95 55 98 97 90 57 54 50 94 นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ส่วนตัวสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ผมคัดออกมาก็จะมี 92 90 99 95 98 28 20 25 24 26 นะครับสำหรับแนวทางหวยไทยรัฐบาลไทยนะครับ ประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ ประจำวันที่ 1 เมษายน กลุ่มสูตรนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ สูตรนี้เคยเข้ามาแล้วนะครับ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวจะเป็น 2 ตัวบนล่างนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าเป็น 2 ตัวล่างนะครับ 2 ตัวล่าง ตัวที่เหมือนกันก็จะมี 95 นะครับ 95 98 90 นะครับ ที่ตรงกันนะครับ 2 สูตรนี้นะครับ ลองเสี่ยงโชคกันนำมาเสี่ยงโชคกันดูนะครับสำหรับใครที่ชอบหลัก 9 นะครับ หลัก 9 และ 2 และ 5 นะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยไทยหวยรัฐบาลไทยนะครับ ประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ ไปลุ้นกันต่อนะครับ วันที่ 1 นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยไทยรัฐบาลไทยประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ